ใช่ ระบบ เอ็น พี ซี นะครับ ที่แบบข้างทางเนี่ยเอาจริงๆที่เราเจอเนี่ย พวกที่เดินเดินอย่างเงี้ย อย่างพี่เสือเนี่ย ก็เป็นพรของผู้เล่นคนหนึ่งนะฮะ เขาก็จะเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย บางทีระบบสุ่มมาให้เจอเรา สมมุติว่าเรามีพรสี่ตัวใช่ไหม แล้วทีนี้บังเอิญพรเราตกเหวตายไปหนึ่งตัวอย่างเงี้ย ระหว่างนั้นนะ สมมุติว่าพรผมที่เป็นพระตกเหวตายเงี้ย แน่นอนว่าปาร์ตี้ผมจะไม่มีพระเนาะ เชื่อไหมว่าผมเดินไปแป๊บเดียวผมจะเจอพระเดินสวนมา ให้อาตมาบิณฑบาตเถอะโยม
Materials, eh?
เดินมาอย่างนี้เลยนะ
I shan't deny, they have their uses.
ผมก็ เลือกพระเข้าที่ก็ครบเหมือนเดิม เนี่ยเหมือนโมเอะเนี่ยผมเจอตอนเดินสวนนะ ก่อนหน้านี้ผมมีพระเป็นแมว
Over here!
แล้วนางเดินมาสวนกัน ผมก็เห็นว่า เออ เลเวลแมวอะตอนนั้นมันอยู่ที่ เออ ไอ้นี่มันจะทำร้ายเรา
It seems they bear us ill will.
พวกโจร เลเวลพระแมวตอนนั้นอยู่ที่ ยี่สิบแปด แต่โมเอะนี่อยู่ที่ สามสิบสี่ มั้ง ก็เลยเปลี่ยน
You have my protection. I grant you roaring flame.
พร พรพวกนี้เลเวลจะไม่อัพ จนกว่าเราส่งคืนเจ้าของเดิม แล้วก็ไปเลือกมาใหม่ แต่พรที่จะเวลอัพก็คือวิกกี้ฮะ เป็น main pawn ของเราที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมา อันนี้เวลเขาจะอัพตามการเก็บเลเวล
As a matter of fact,
เนี่ยเรา ก็ตามไปเรื่อยๆนะ
the pain I experienced at the coronation was beyond imagining.
เขาก็จะนำทางเรามานะบางครั้งให้ผมวิ่งเองเอาจริงๆผมหลงเส้นทางนะ
How might the technique used to control us be dispelled?
จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนะวิกกี้อยู่ไหน โอเคมาแล้ว จำเส้นทางไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าในระหว่างที่งงๆอยู่เนี่ย สมมติเราอยากจะวิ่งไป quest ไหนใช่ไหมฮะ ให้เพื่อนๆกดติ๊กถูกที่หน้า quest หลังจากนั้นก็กดคำสั่งกดบน เอ็น พี ซี ตัวที่เกี่ยวข้องกับ quest นั้นหรือได้รับหน้าที่ให้มาแนะนำ
Would be a wasted opportunity not to make our delivery while we're here.
เขาก็จะเนี่ย ฮะ เห็นไหม มาทางนี้ มาทางนี้ตามฉันมา
We ought to make the delivery now,
เนี่ย เห็นไหม เขาโบกมือ
lest it should end up lost or misplaced.
พอเรากดปุ่มวิ่ง เขาก็จะวิ่งต่อเนี่ยเราก็แค่วิ่งตามเขา
Tis as you say. What's being asked of us here?
เดี๋ยวผมจะต้องส่ง ส่งตัวโมเอะกลับไปให้เจ้าของเขาก่อน แต่ว่าต้องกด add favorite เอาไว้ หลังจากนั้นก็ไปเอามาใหม่ เขาก็จะได้อัปเดตสถานะล่าสุด เหมือนคนที่เอาวิกกี้ของผมไปเล่นนะครับ เอาไว้ยาวๆไม่ดีนะ ต้อง เดี๋ยวจิงเหลนจิงเหลน ต้องปล่อยกลับมาแล้วก็เอากลับไปใหม่ฮะ เพราะว่า
How do you like that?
วิกกี้นี่ level up ตามที่เรา ตามที่เราเอาไปนอนที่โรงแรมอะ ต้องพา เอ็น พี ซี พวกนี้ไปนอน <laughs> ไปพักผ่อนเหมือนกดจุด save อะ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะฮะ ระบบนี้ report back to Jeffrey
Now that we've delivered the items on the list,
คือ
I suppose we ought to report back to Sir Geoffrey.
ปกติ นะครับ เกมนี้มันบังคับให้เราสร้างตอนแรกสองตัวละคร หนึ่งก็คือ อลิเซนตัวที่เราเล่นนะครับ ตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมไปดู ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวเราเองนะครับ เราสร้างขึ้นมาผมก็เลยตั้งชื่อว่าชื่อเควินอสนะครับ เป็นตัวละครที่เราสร้างเพื่อที่จะเล่นเป็นอลิเซน อลิเซนก็คือคนที่รับบทตามล่าหัวใจที่ถูกมังกรฉกชิงไป ซึ่งคนที่เป็นอลิเซนเนี่ยครับ เขาจะมีพรสวรรค์อยู่อย่างหนึ่ง ไม่ใช่เรียกพรสวรรค์สิ ต้องเรียกว่ามีพลังอำนาจอยู่อย่างหนึ่งที่สามารถบังคับพวกเบี้ย หรือพวกพรมาเป็นสมุนในการร่วมเดินทางได้นะครับ ตัวเกมก็ทำระบบมาให้ผมได้สร้างตัวละครอลิเซนขึ้นมา แล้วก็เขาก็มีระบบให้ผมได้สร้างตัว main pawn main pawn ก็คือตัว pawn หลักนะ ซึ่งผมก็ได้สร้างเป็นวิกกี้ตัวนี้ออกมานะครับ เราสามารถกำหนดให้ได้ว่าตัว main pawn จะเล่นอาชีพอะไรตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็เหมือนกับตัวเราที่เราเลือกความสามารถว่าเราอยากจะเล่นอาชีพอะไรช่วงแรกๆนะ ทีนี้ผมสร้างสองตัวนี้เนี่ยมาเนี่ย เลเวลมันยังศูนย์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ มันศูนย์ด้วยกันทั้งคู่ เราต้องเก็บเลเวลไป ไม่ต้องไม่ต้องปั๊ม soul เหมือนกับ Elden Ring นะ คือมันก็ฆ่ามอนไปเลเวลมันก็อัพเหมือนเกม อาร์ พี จี ทั่วๆไป แต่ว่ามันมันเริ่มจากเวลศูนย์ แล้วก็เวลาเราเลือกอาชีพเนี่ย ผมตอนแรกผมให้วิกกี้เป็นนักธนูนะครับ ส่วนตัวผมเป็น thief ก็คือโจรใช้ดาบคู่เนาะ ทีนี้พอทั้งผมและวิกกี้เนี่ยอาชีพแรกผมตันแล้ว ผมก็ไปเปลี่ยนอาชีพเป็นนักธนู ผมก็ให้วิกกี้มาเปลี่ยนอาชีพเป็น thief แทน การที่เราทำอย่างนี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อชุดใหม่ทั้งสองตัว ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออาวุธใหม่ทั้งสองตัวก็แค่สลับกันใช่ไหมฮะ เนี่ยมันก็เลยเป็นการเก็บ rank ของอาชีพตอนนี้คือเต็มทั้งคู่แล้ว ทีนี้ในการเดินทางอ่ะเขาจะมีให้เลือกคนที่มาร่วมเดินทางด้วยอีกสองตัวก็คือเป็นพรของใครก็ได้ที่เราเจอในโลกแพลตฟอร์มเดียวกัน อย่างเช่นผมเล่น พี ซี อย่างเงี้ย ผมก็จะต้องเจอคนที่เล่น พี ซี ด้วยกันนะฮะ ทีนี้ระบบพร ระบบพร อ่า เราจะไปกดเรียกพวกพรได้จากตรงที่เป็นหินเขาเรียกว่า Ripstone ตรงนั้นนะครับ เป็นหินแรกๆ ทีนี้ผมก็ไปเลือกมาอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นฟุ้งฟริ้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครของทาง Capcom ที่ถูกคุณเอก Hard Rocker สร้างไว้นะครับ นี่ฮะเขาก็จะบอกเห็นไหมชื่อตัวละครฟุ้งฟริ้งอ่าแล้วก็อลิเซนหัวหน้าของฟุ้งฟริ้งก็ชื่อชาร์กี้เป็นนักดาบอะไรสักอย่างนี้เป็นเป็นโค้ชของ Capcom เห็นไหมฮะเพราะว่าลิขสิทธิ์ของตัวนี้ Capcom แค่ให้อินฟลูเอนเซอร์สร้างให้ซึ่งคุณเอกก็เป็นคนสร้างตัวนี้ และตั้งชื่อว่าน้องฟรุ้งฟริ้งนะครับอ่า เนี่ย ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมบอกเป็นพระเมื่อกี้นี้ครับ น้องโมเอะ ดูซะ น้องโมเอะนี้เป็นตัวละคร mage ตอนนี้ rank อยู่ที่ rank เจ็ด เขาเคยเป็น fighter มาก่อนแล้ว fighter เขาเต็มแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ แล้วก็เขามาเปลี่ยนเป็นพระ ซึ่งถ้าเกิดผมส่งน้องโมเอะกลับบ้านไปมารอบหน้า ไม่แน่น้องโมเอะอาจจะไม่ใช่พระก็ได้ อาจจะเป็นอาชีพอื่น เพราะว่าเจ้าของเขาก็ ทำให้มันตัน นะฮะ เออ ทีนี้ดูเจ้าของเขาก็จะบอก อ่ารายละเอียดเนี่ย Arisen Detail ชื่อเจ้าของเขาชื่อจาคอบ น่าจะเป็นคนจีน เนี่ย แล้วก็นี่คือ ไอ ดี ของเขา อ่า นิสัยใจคอ kind hearted ก็หมายถึงว่านิสัยใจคอค่อนข้างที่จะใจดี อ่า นะฮะ เข้าใจระบบแล้วใช่ไหม ทีนี้คือการเดินทางผมถึงบอกว่าเวลาเราสร้างตัวละครอ่ะ สมมติว่า เพื่อนๆเล่น พี ซี เหมือนผมเนาะ เพื่อนๆสร้างสร้างตัวละครเป็น pawn อย่างเงี้ย ผมไม่ได้เจอกับ Arisen ของเพื่อนๆหรอก แต่ว่าผมสามารถเอา pawn ของเพื่อนๆมาอยู่ในปาร์ตี้ผมได้ นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเฉกเช่นเดียวกัน ตัวละครของผมเนี่ย ตัว ตัววิกกี้ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปร่วมตีได้เลย แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ว่า หนึ่ง ถ้าตัวละคร pawn level สูงกว่า ตัวละคร Arisen ของผู้เล่นที่จะมายืมนะครับ เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ เห็นไหมฮะ หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หนึ่งพันหกสิบหก อาร์ ซี เนี่ย ค่าใช้จ่ายอาจจะแตกต่างกันออกไป บางทีก็ สามสิบ บางทีก็ หกสิบ แล้วแต่ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี อาร์ ซี เพียงพอที่จะจ้างวิกกี้นะครับ add เพื่อนมาเลยฮะ เมื่อเราเป็นเพื่อนกันในเกมแล้ว เอาไปใช้ได้ฟรีๆครับ ไม่ต้องใช้จ่ายค่า อาร์ ซี ทั้งนั้น เข้าใจเนาะ เออ เนี่ย ระบบมันทำออกมาให้มีการเล่น co-op กัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ออนไลน์มาเจอกัน เราเป็นเกม single player ก็จริง แต่ว่าเรามีตัว pawn เท่านั้นที่เป็นตัวเดินทางต่างมิติ
Ah, yes. I know just where to find this person.
อ่า
Follow me.
ตอนนี้ใ ครเป็นคนน
We're in your hands, sir. Much obliged.
ำฟุ้งฟิ้งยังคงนำอยู่นะ เพราะยังเป็น quest เดิมอยู่ ระบบเกมมันมันแปลกอะเอาเป็นว่าสำหรับผู้เล่นที่เล่นเกม Souls มาอย่างรู้ว่าเกม Souls นี่ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวในการมองหาจุดอ่อนของ monster จดจำ move set movement ของ monster ใช่ไหมฮะ พวกบอสแพ้ทางอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เกมนี้ไม่ใช่ เราแค่ตั้งตี้ที่มันมีความสมดุลกัน เหมือนอย่างเมื่อก่อนเนี่ย ผมชอบเล่นแท้งนะ อยากจะได้แบบ ดาบโล่ อยากจะเล่นดาบโล่อย่างเงี้ยแต่พอ
Right. Just follow me.
หลังๆมามีความรู้สึกว่าเราชอบอะไรเล่นอะไรที่มันคล่องตัว นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบ เล่นพวกมีดพวกธนูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ปาร์ตี้นะ ปาร์ตี้ที่สมบูรณ์จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มา เราจะต้องมีหนึ่ง nuker ก็คือสายเวท หนึ่ง archer ก็คือเอาไว้ยิงเร็วตั้งป้อมยิง
Follow me, Arisen.
แล้วก็ต้องมีพระ แล้วก็มี damage dealer ก็คือคนที่สร้างความเสียหายอย่างเช่นเนี้ยวิกกี้เนี่ย อ่าสายประชิดอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องมีแทง แต่เนื่องจากว่าเกมนี้มันให้
Here already, are we?
สี่อาชีพ แล้วผมคิดว่าบางครั้งการการป้องกันที่ดีที่สุดนะ
Oi,
ก็คือการโจมตี
many thanks for passing on that list to Marcus for me.
เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่เอาแทงไว้ในตี้
As I hear it,
นี่นี่อันนี้คือเป็นที่สถานที่ที่เราจะต้องเข้าไปเลือกพร เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน อ่ะสมมุติว่าผมกด B เนี่ย ผมก็จะเข้าไปปั๊บ มันก็จะบอกว่าตรงนี้จะเป็น Lipstone of Kind Hearted หมายถึงว่าคนที่ใจดีจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย ก็จะมีตัวละครพรของเพื่อนๆโผล่ขึ้นมา ที่อยู่แถวเนี้ย ให้เราเลือกใช้บริการนี้อย่างเช่นตรงเนี้ย ชื่อ C level สามสิบสอง อันนี้คืออาชีพพระ คริสตี้ด้านหลังนี้อาชีพนักเวท อันนี้ก็พระ อันนี้ก็นักเวทดูสิ อืม อันนี้ของเราใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราอยากจะจ้างเขาสมมุติเราบังเอิญสนใจอ่ะคนนี้ดีกว่า หน้าตามันพิลึกดีตัวเล็กๆด้วย เราก็กด B to talk
I've a modest talent for spotting materials that can be used to enhance your equipment.
เนี่ย มันก็จะบอกเรา ว่าฉันเป็นอย่าง นี้
I can even mark them on your map.
ฉันสามารถทำจุดบนแผนที่ของคุณได้นะ อ่า ฉันเป็นคนที่ talent ด้วย แล้วก็เป็นคนชอบเสาะหาวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถนำมาตีบวกให้กับอุปกรณ์ของคุณได้ แล้วก็ฉันสามารถ mark จุดบนแผนที่ได้ด้วย นี่แสดงว่าคุณสมบัติของเขา เขามีความสามารถตรงนี้ เราก็กดอ่านเข้าไปอีก อ่ะ เห็นไหมครับ Hire แปลว่าเช่านะครับ ก็คือเราใช้ห้าอ่าใช้ศูนย์ อาร์ ซี เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเลเวลสามสิบสองอ่อนกว่าเรา อ่า เราเลเวลสามสิบปลายๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถดึงเขามาร่วมทีมโดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็นี่ pawn detail ก็คือข้อมูลของตัวละครตัวนี้ สมมุติเรากดเข้าไปดู มันก็จะบอกว่า เนี่ย อ่า นี่คือรูปร่างหน้าตาของเขาแบบนี้ เลือดเขามีเท่านี้ stamina เขามีเท่านี้ อ่า ชื่อในเกมอาทิล่า แล้วก็นี้จะเป็นอ่าคลาสเขาเห็นไหมครับ archer เขาเต็มแล้วเขาเคยเป็น archer มาก่อน เพราะฉะนั้นเขาถึงมาเปลี่ยนเป็น fighter ตอนนี้ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ ขวามือนี้ก็คือ weapon skill ก็คือ skill อาวุธของเขามีอะไรบ้าง บางครั้งเรามองหาพระอย่างเช่น เรามองหาพระที่มี skill heal แบบขั้นสูงสุดยอดอะ่ะ เราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้เนี่ย weapon skill ฝั่งด้านนี้เขามีอะไรบ้าง core skill เขามีอะไรบ้างเราก็ดูได้ เออ แล้วดูตรงนี้ฮะ pawn base ถ้าเป็นตัวละครที่เคยมีเพื่อนๆยืมไปแล้ว จะได้รับเหรียญตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้คือไม่มีแสดงว่าไม่ไม่เคยมีใครมายืมของเขาไป อ่า เราก็กด cancel เราไม่ต้องการ สมมุติว่าเรามาดูวิกกี้
I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side.
อ๋อ มันไม่มีให้ ขึ้นดู
In battle, I shall follow your lead and prioritize support.
เนี่ย อันนี้เราต้องออกก่อน สมมุติเราออกปั๊บ leave the rift เดินทางออกจากพื้นที่แห่งนี้นะครับ ทีนี้ผมให้ดูว่าสมมุติว่าตัวละคร เนี่ย เหมือนเมื่อกี้เลย เห็นไหมฮะ นี่คือ skill ของวิกกี้ที่มีมีอะไรบ้าง Thief เขามี skill นี้ ตอนเขาเป็น archer เขามี skill นี้ แล้วก็มาดูตรง pawn ตรงนี้ นี่ ดูเหรียญของวิกกี้ฮะ เนี้ยคนดึงวิกกี้ไปช่วยสู้เยอะมาก ก็วิกกี้ก็จะได้เหรียญพวกนี้มา ได้กดไลค์เจ็ดกด love สี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดผมก็สามารถ add add เพื่อนได้นะ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็เอาวิกกี้ไปใช้ฟรีๆได้เลย ถ้าถ้าได้ใน พี ซี นะฮะ เนี่ยเขาได้เหรียญตานี่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาสำรวจเขาไปเล่น มีคนพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่ครับ พรมันจะมีระบบรู้เส้นทางเดี๋ยวผมจะให้ดู
Oh, it takes to make
สมมุติว่าเรารับ quest มานะฮะ นี่คือ quest พอผมเปิดเห็นไหมครับ อันนี้คือ quest ทั้งหมดที่ผมมี แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย Ox Cart Courier เนี่ย ถ้าเป็นรูปมือสีฟ้าอันนี้คือ pawn ตัวหลักของเรา ที่เราเป็นคนสร้างจะมีข้อมูลตรงนี้ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ย pawn ตัวที่หนึ่งก็หมายถึงว่า pawn ตัวที่เราเลือกมาตัวที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอ่าฟุ้งฟิง Trickster Shadow นี่ pawn ตัวที่สองก็จะเป็นน้องโมเอะ ส่วนแบบเนี้ยไม่มี pawn ตัวใดมีข้อมูล อาจจะเป็นเพราะว่าไม่เคยมีใครดึงตัวละครเหล่านี้ไปเดินทางในโลกอื่น มันก็เลยไม่มีข้อมูล สมมุติว่าเนี่ยเหมือนตัวผมเนี่ยสำรวจทั่ว map ทั่วโลกแล้ว แล้ววิกกี้ผมมันก็จะมีความทรงจำว่า อ๋อ ฉันไปมาทั่วโลกแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆ ดึงวิกกี้เข้าไปร่วมตี้อะวิกกี้จะบอกว่า อ๋อ ตรงนี้ฉันเคยไปนะ ในในในอีกโลกหนึ่งฉันเคยไปกับนายของฉันแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาไป เขาจะบอกแบบนี้เลยนะ เออ เห็นไหม มันมีระบบ
Sale.
ถ่ายทอดความทรงจำด้วย
And this seller had nothing to tempt us with. Our funds are better spent elsewhere.
The Arisen is ever prudent in the application of coin.
ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ แค่ติ๊กลูกศรไว้ตรงหน้า quest แล้วก็กดปุ่มจอยสติ๊กเครื่องหมายบนน่ะ pawn ตัวนั้นก็จะเป็นคนพาเราเดินทางไป อ๋อ แล้ววิธีการที่จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อัปเดต อัปเดต pawn ตอนสถานการณ์ล่าสุดอย่างเช่นตอนเนี้ย ถ้าเพื่อนๆที่เอาวิกกี้ไปช่วยสู้ตอนนี้ เพื่อนๆอาจจะได้วิกกี้ที่เลเวลสามสิบ แต่ถ้าเกิดว่าผมไปแวะพักนอนโรงแรมมันจะเป็นการอัปเดต
If we are to break it,
save ลงระบบ
it shan't be from this side.
วิกกี้ก็จะเป็นเวอร์ชันปัจจุบันก็คือเท่าที่ผมเล่นเลย
Really? Now?
สามสิบ กว่าอะไรแบบนี้เออเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าของพรนะ ต้องพยายามคิดถึงคนที่เอาไปเล่นด้วย บางทีเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องอย่าลืมที่จะแวะนอนที่โรงแรมนะ เออถ้าเกิดเราไม่นอนโรงแรมเนี่ยเพื่อนเรามาปุ๊บ เอ้าตัวละครไม่ไม่พัฒนาไม่อัพเลย เขาก็ไปหาพรตัวใหม่มาเล่นใช่ไหมฮะ นี่ quest มันให้มาตรงนี้ โอ้ shit มังกรไปลงอะไรกลางเมืองวะ ชิบหาย
Leave off.
ไม่สู้ก็ไม่ได้นะมันอยู่ในเมืองเนี่ย ตายหากันหมดแล้วเนี่ย ลากมันออกมานอกเมือง มา
You'll not live to regret this.
เข้าไปทำไมก่อนในเมือง
Spite. I'll incant the same spell and will overwhelm our foe with our combined magics.
นี่ไม่ใช่ว่านะ มัน
This brute has quite the temper.
ถ้ามันไม่หนีไปเนี่ย เอ็น พี ซี ตายหมดนะ
Its heart close from That means getting within range of its maw.
เอ็น พี ซี ที่ อยู่ในเมืองอะ
Be wary.
ถ้า เอ็น พี ซี ตายนี่ไม่ฟื้นนะพ่อค้าแม่ค้านี่ชิบหายหมดนะ
I grant you roaring flame.
โอ้ย
Focus your strength, Arisen.
โดนสายฟ้าดูเลือดดิ
What has stricken you, Arisen?
โอ้โหล่วงเลยฮิวหน่อยน้องโมเอะเออไม่ไหวไม่ไหว
Focus. A moment of indecision may spell our doom.
วิกกี้แม่งไปสดกับ ทหารยามแล้วนู่น
Answer staring me right in the face.
โอ้มันกัดใครวะ ฟุ้งฟิง หลบออกมา เหลือเชื่อฟุ้งฟิงทนทนไฟได้ หัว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  โอ้โหตายแล้วนะฮะ ชิบหายหัวมันมาตรงนี้แล้ว ว้า ไม่ปล่อยด้วย
Whatever 'tis you need, I shall gladly
เอ้ยฟุ้งฟิงนอนตายอยู่ ฟื้นฟื้น อย่าเพิ่งฟาดลงมาเด้อ
Saved again.
ไปไปไป
I'll redeem myself
อืม โคตรเฟี้ยวมังกรบุกเข้าเมือง
Panicking will only play to the enemy's advantage.
A well-aimed strike, right where it hurts.
ทหารก็อยู่ตีด้วยนะจริงๆทำอืม โอ้ยชาว บ้าน
I've never heard such nonsense.
ชาวบ้านหลบไป ดูวิกกี้ฮะกระโดดเจาะหัวมังกร เอาหลอดนี้ให้หมดก่อนเนี่ยถ้าเรายิงโดนหัวมันเนี่ย นี่เลือดมันจะลดเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ชิบหายวิก กี้ล่วงลงมา
The product. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements.
ฟื้นลูกฟื้นลูก ไป มังกรหนีไปแล้วมา อยู่ไหนแล้ววะ ทิ้งเกล็ดมังกรไว้ด้วย มังกรหนีไปแล้วนะโคตรระทึก
Ah, returned. How did you